นะคะค่ะถอดรองเท้าแล้วก็เตรียม ตักบาตรค่ะ แสดงความเคารพสูงสุดนะคะเพราะว่าคณะสงฆ์ท่านไม่ได้สวมรองเท้าค่ะเราก็จะไม่อยู่สูงกว่าท่านนะคะค่ะก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ค่ะ
ทะแยงทะแยงแล้วก็แอบเขมวเขมวเลย
คนที่หอบนี้ได้เงินแสน
โอ้ มาแล้ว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 
ผู้ใดใส่บาตรเกือบเนอะ
อย่าเหยียบรองเท้านะคะ
โอ้ถอดเกือบนะครับขอไปขอไป
บอจ้ะ บอแม่นจ้ะบ่วงกับบอแม่นช้อนเสื้อเหอะ
ป้านาป้าเมย์ ป้าเมย์เอื้อไม่ถึงนะ
ได้แต่วิดีโอละมั้งเราอะ
ถ้าไม่มีลูกมันไม่ต้องคบเลยนะโอ้ตายเลิกคบกันเลย ไม่ต้องเห็นหน้ากันเลย ขั้นนั้นเลยนะ
เป็นคำสั่งที่กว่าเจ้สั่งอย่างนี้
ต้องอุ้มต้องขุดเข้าได้คุณนาย
ไม่ได้ได้วิววิว ได้วิววิวได้วิววิว คุณแม่ใจรองเท้าผู้ใดเนาะนี่ จ้ะเอาหลบปู่จะคราวนึงขอบคุณค่ะ เอาคุณแม่หลวงปู่ถึงอยู่ค่ะ ลุกมาได้ลุกมาได้ เดี๋ยวขอจังหวะโค้งนิดนึงครับผมขอบคุณครับให้แม่จ่อยด้วยให้แม่จ่อยด้วย
ใช้ทั้งกล้องเล็กกล้องใหญ่เลยเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นวิดีโอค่ะแล้วแสงตรงนี้ก็ไม่ได้ แสงจ้าไปก็เลยเลือกว่าไม่ใช้
สายกล้อง
จ้ะ นี่ผู้ยิ้มสวยก็อยู่ด้านล่างเด้อนี่
แล้วผู้ยิ้มสวยนี่บอก
แม่นแล้วนี่คุณแม่แล้วผู้ยิ้มสวย นี่แล้ว ตกบาทปู อ๋อ
โอ้โหเตรียมมาอยู่ข้างหลังเลยโยนใส่รถใส่บาตร ใส่เป็นบาตรที่ดอกกัน
เดินลงมา
ขยับไปขยับไปขยับไปมันเดินลงไปพอดี
แล้วสองกล้องจังได๋มีมือถ่าย
เดี๋ยวเปิดจังหวะแป๊บนึงเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้ะ เอา ให้เพื่อนใส่บาตรกันแป๊บนึงเด้อ จึ๊บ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  แป๊บนึง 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 ให้เต็ม ให้เต็ม ให้โยก ให้โค้งก่อน ให้โค้ง เออ มาแล้ว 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 มา อ๋อ
ค่ะ ขณะนี้นะคะ
ไป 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 เอามา มา มา
วัดป่าถวายนะคะ ท่านเมตตาออกรับบิณฑบาตอยู่นะคะ ค่ะ
เป็นไง
ท่านเมตตากับพวกเรามากๆ เลยนะคะ ค่ะ ศรัทธาญาติโยมวันนี้มากมายเป็นพิเศษ
เจ้าปวดขาด้วย
ได้รับเมตตาอย่างสูงจากหลวงพ่อ พระคุณหลวงพ่อค่ะ ท่านก็เมตตารับบิณฑบาต
วิ่งมาเนาะ
ขอบคุณอย่างสูงด้วยค่ะที่ได้เมตตา
อ้าว กดทันได้เนี่ย
ตำ ตำ อันนี้ก็ตำค่ะ
แต่มันร่างกาย ร่างกาย
ค่ะ สำหรับอาหารที่จะประเคน